DW เนี่ยมันคือ derivative warrant ไอตัว derivative warrant เนี่ยมันจะอ้างอิงจากหุ้นแม่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะให้นิยามว่ามันคือใบจองอะไรก็แล้วแต่หุ้นแม่ขึ้นราคา derivative ขึ้น ถ้าลงลึกขึ้นนะครับ คือ derivative มันก็คือหุ้นของมัน มันคือตัวของมันเอง ผมแนะนำให้ดูจากตัวของมันดีกว่านะครับดีกว่าดูที่หุ้นแม่ หุ้นแม่มันเป็นตัวคาดการณ์ได้จังหวะใหญ่ แต่ผลสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องไปดูว่าไอ้หุ้นเนี่ยมันปัดไอ้พวกเนี้ยมันสวนกระแสกันได้มีเยอะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปดูหุ้นตัวมันเองก็ได้นะครับ DW แต่จำไว้ว่า DW มีค่าเสื่อม เวลามันมีค่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนเรา เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อด้อยเรานะครับ ถ้าคุณจะลงทุนก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สำหรับผม ผมชอบมองหาจุดอ่อนเสมอ ถ้าผมสามารถสู้กับจุดอ่อนนั้นได้ นั่นหมายความว่าผมมีโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุนผมมักจะพูดเลยคุณต้องซื้อตอนที่คุณมีโอกาส คุณเป็นนักซื้อโอกาส ไม่ใช่ซื้อทุกการลงทุนนะครับ บางลงการลงทุนมันอาจจะไม่ใช่โอกาสก็ได้ ตัว DW เนี่ยทำคนเสียหายมาเยอะมากนะครับ อย่าคิดว่าใช้เงินเย็นแล้วจะกำไร แค่คุณถือยาวอ่ะมันมีโอกาส แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้ยังไงก็พัง ผมเห็นคนพังมาเยอะนะครับจากสิ่งนี้
สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ